มีคำถามถามมาจากสมาชิกนะครับว่าเอ๊ะอัปเดต NVDA เป็นเวอร์ชั่นใหม่2023.1นะครับผมแล้วเกิดอาการแบบนี้า<ม>ตอนนี้ผมอยู่ในหน้า Google แล้วกรรันแล้วพิมพ์อะไรดี2อง F P 2 2 22 3, 22 1. 1> อ้าวก็อ่าน2023.1แต่สมาชิกบอกว่าลองเลื่อนลูกศรอ่านสิคะ 1. มหาภาคโอโอ,โอดอดเป็นมหาภาค แก้ไขอย่างไรมาอัานครับหมอคอมสวัสดีครับผมนายหมอคอมสิทธิชโชคนะครับผมนี่คือการบันทึกหน้าจอนะครับผมให้เพื่อนๆเห็นกันแต่ไม่รู้ว่าครบไม่ครบไงขออภัยนะก็จากที่เ,เกลิ่นไว้เบื้องต้นกับกมหาภาคจุดที่อ่านว่าเป็นมหาภาคนะครับผมก็ สำหรับใครที่อัปเดต NVDA เป็น2023.1แล้วเจอแบบนี้อยากให้อ่านกลับมาเป็น2 0 2 3 1, 1> 2> ให้มันอ่านเป็นจุดปกติเนี่ยครับผมแต่บางทีเลื่อนไปมันอ่านมหาภาคก็ได้คุยสนทนากับพี่โจ้มองนอนพี่โจ้มึงนอนก็เลยแนะนำว่าอลองอถ้าใช้ NVDA นะครับ <1. S 1> NVDA <Nvidia, update S 2> อปัปเดตเป็น2023.1แล้วอัปเดตเสร็จเข้าไปที่ voice setting กันครับ NVDA key บวก control บวก v หรือ insert คอนโทรล V อ่ะครับผมหรือแคปล็อกคอนโทรล V เนาะกดเลย n VD a settings phone speed วงเล็บเปิด normal configuration วงเล็บปิดนะเราจะเข้าสู่ speed นะครับหรือ voice นั่นเองนะครับผมก็เป็นการตั้งเสียงให้เราแท็บไปหาเมนูแรกที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า automatic ครับผม ชแชนบัตคอมโบตต่อครับพีพีเดอร์ทิฟต่อครับมบีอันนี้การตั้งค่านี้เหมาะก,กับคนใช้พีพีเ a อ i p ทิด้วยนะแต่เสียงอื่นอาจจะมีการตั้งค่าที่มากขึ้นหรือประมาณนี้ด้วยก็ได้เหมือนกันอ่าแถบต่อครับเร d โคนสิบเดอแปดีความเร็วไม่ใช่แถบต่อครับพีทโ o นสิบเดอห้าสิเสียงสูงต่ำไม่ใช่ครับแ็บต่อครับลุงโนสิบเดอหนึ่ร้อมีความดังไม่ใช่ครับแ็บต่อครับออโตเมติกแบงก์เวกสวิตชิงวงเล็บเปิดเ็นซับพอร์ตวง อออโตเมติกแ<ๆ>ลงเวจสวิตช,ชิ่งเนี่ยนะครับอ่าเขาเช็คอยู่ให้เราสเปซบาร์เป็น Space not check not check นะครับอ่าและอีกตัวหนึ่งจริงๆก็แทบมาออโตเมติกดเดเล็กสวิตช,ชิงออชช่งวงเล็บเปิดเป็น support ตวงเล็บปิดเช็ค box c เช็คอ่าตัวนี้เป็นตัวที่สองอโตเมติกชชอันนี้เป็นภาษาท้องถิ่นเนาะอ่าเนี่ยครับออโตเมติกดเดเล็กสวิตชิ่งวงเล็บเปิดเป็น s u p p อโตเมติกดเดเล็กหรือเดเเล็กเนี่ยแหละครับแลงเวจสวิตชิ่งจริงๆเป็นภาษาท้องถิ่นเราจะ เช็คหรือไม่เช็คก็ได้แต่ว่าก็สเปซบาร์เป็น not check ก็ได้สเปซ not check แล้วผมก็กด enter เพื่อยืนยันไปเลยเดสอแล้วลองลองเปิดปิด nvda ดูทีหนึ่งนะครับ control alt n ปิด nvda นี่แล้วก็จะมีอันนี้แล้วก็เปิดอัตโนมัติมาแล้วคราวนี้ลองกลับไปที่ตอนนี้เราอยู่ไหน e r google ส่วนบุคตอนนี้ลองเลื่อนอ่านที่ผมพิมพ์ไปสนี่กลายเป็นดอแล้ว 1.3.1อ่ะก็ลองนำไปดูนะครับสำหรับวิธีการที่จะแก้ไขเฉพาะหน้าสำหรับใครที่มีปัญหาว่าเ,เครื่องหมายต่างๆอ่านเป็นมหาภาคจุลภาคอย่างนี้ก็ 1. 1> นี่ก็ไปตั้งค่าตามนี้นะครับขอบคุณความรู้ดีๆจากพี่โจมึงนนทที่แนะนำกันมาหวังว่าเพื่อนๆที่ประสบปัญหาแบบนี้ก็อาจจะนำไปเป็นหนทางแนวทางหนึ่งในการแก้ไขปัญหากันนะครับใครที่ประสบปัญหาตั้งค่าเองไม่ได้โทรเข้าที่บริการหมอคอม กดหมายเลข1414 1, 4. กด9แล้วกด1ในเมนูหลักนะครับจัน,นึงสุก10โมงเช้าถึงเที่ยงครับวันนี้บริการหมอคอม1414พลัดต้องต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับผม